วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่อากาศดีมาก ร้อนวันสุดท้าย หลังจากพรุ่งนี้เป็นต้นไปฝนจะตกทุกวันเลย แล้วอากาศก็จะกลับมาหนาวมากด้วย มีสัปดาห์เนี่ยที่อากาศแปรปรวน อยู่ดีๆก็กลับมาร้อน เห็ดผึ้งหวานนะทุกคน ดอกเขายังเล็กอยู่ จะกินดอกประมาณนี้แหละ กำลังอร่อย ถ้ามาช้ากว่านี้ก็จะไม่ทันตัวทาก เดี๋ยวจะเดินไปดูตรงข้างหน้าอีก ดอกเขาเริ่มใหญ่ละ เก็บไปดีกว่า นี่ก็จะออกขาส้มๆหน่อย เขามีหลายสายพันธุ์อยู่นะ เห็ดแตขาเหลืองขาส้ม แต่เรียกสั้นๆเรียกว่าเห็ดดำแล้วกัน เหมือนเห็ดมันปูอ่ะจริงด้วย นี่ สายพันธุ์เนี้ยเขาเป็นสายพันธุ์ที่หายาก แล้วก็อร่อย ตอนแรกว่าจะเดินไปเก็บเห็ดมันปู ไปเจอคนตัดไม้ ก็เลยเดินหลีกเลี่ยงมาทางนี้ มาเก็บเห็ดแตดำดีกว่า ทิ้งช่วงไว้1 สัปดาห์แต่ฝนไม่ตก ไม่รู้ดอกมันจะโตขึ้นหรือยังนะ นี่ไง เหมือนดอกมันจะแห้งๆอยู่ ดอกดำดีจัง ช่วงนี้อาจจะลงคลิปเห็ดแตดำเยอะหน่อย เพราะว่าเขากำลังออก อันนี้มาเก็บรอบสองนะเนี่ย พูดถึงถ้าฝนว่าตกเนี่ยเห็ดมันก็จะโตเร็วนะ นี่ฝนมันทิ้งช่วงเนาะ เห็ดก็เลยแบบได้อยู่เท่าเนี้ย ไม่เป็นไรเดี๋ยวมาเก็บรอบที่3ได้อยู่ เนี่ยรอบหน้าค่อยมาเก็บอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวจะพาไปอีกจุดหนึ่ง อยู่ตรงข้างหน้า รอบที่แล้วก็เก็บไม่หมด นี่แหละตรงนี้ที่เคยมาเก็บ ก็ทิ้งช่วงไว้อาทิตย์หนึ่ง ดอกมันแห้งกลายเป็นสีเทา ป่านี้ก็จะมีเห็ดแตรดำนี่แหละ ที่จะได้เก็บเยอะหน่อย ฟังเสียงนก ป่าเงียบสงบมาก ปีหน้ามันก็เกิดอีกนะน่ะ มาเก็บอยู่ทุกปีแหละ เห็ดแตรดำน่ะ ไม่ต้องกลัวนะว่าจะสูญพันธุ์ เห็นแต่ไกล นี่คือเห็ดมันปูที่หายาก แล้วก็ชอบกินมากรุ่นเนี้ย ดอกเขาจะแบบคล้ายๆเห็ดหนังไก่อยู่นะ ถ้ามองไกลๆอะ ถ่ายรูปก่อนนะทุกคน ดูดิ ก็จะเป็นรุ่นที่แบบขาค่อนข้างจะอวบ สีจะออกครีมๆนะ ดูดิ สุดยอดแล้ว เห็ดรุ่นเนี้ย โอ้ย โชคดีมากเลยที่เดินมาตรงเนี้ย กะว่าจะมาหาดูเห็ดเกาลัดนะ ปีนี้น่าจะเก็บรอบสุดท้ายแล้วล่ะตรงเนี้ย เคยมาเก็บแล้วรอบนึงนะ ไม่คิดว่ามันจะออกอีก ก็มีหลายสายพันธุ์อยู่เห็ดมันปูเนี่ย แมลงผึ้ง ตรงนี้ก็ยังมีอยู่ รุ่นนี้ขาวอวบๆนี่ ขอเอาไปผัดกะเพรานะ อร่อยสุดๆ ดีนะไม่เหยียบ ตอนนี้ท้องก็เริ่มจะร้องหิวข้าวแล้วค่ะทุกคน น่าจะได้ฤกษ์กลับบ้านแล้วล่ะ ปิดจ็อบด้วยเห็ดมันปูขาอวบๆ ถ่ายรูปสวยๆก่อน เดี๋ยวจะกลับไปผัดกะเพราเลย ตอนนี้หิวข้าวมากๆ เห็ดแบบนี้ต้องแบบ เห็ดใหม่ๆเนี่ยเก็บกินอร่อยนักล่ะ ดูดิ กลับบ้านดีกว่า เราจะต้องเดินกลับบ้านประมาณ 10 นาทีค่ะทุกคน ป่าตรงนี้มันอยู่ใกล้บ้าน เลยมาบ่อยหน่อย นู่น ออกมาก็เห็นบ้านแล้วล่ะ หลังสีขาวๆ นู่นค่ะ ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชม